คนที่จะเข้าใจเรื่องการบริหารจัดการน้ำไม่ใช่เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐเท่านั้น แต่คนที่จะต้องเข้าใจคือ คนที่อยู่ในพื้นที่
นวัตกรรมช่วยในการวางแผน นวัตกรรมในเรื่องของดำเนินการ นวัตกรรมในเรื่องภัยพิบัติ ท้ายสุดเป็นนวัตกรรม mindset นะ คือการปรับการพฤติกรรมเราเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคต ทุกๆช่วงที่เรามีการเปลี่ยนแปลง
ข้อมูลบางส่วนที่นักวิชาการสะท้อนในเวที
นะในหน่วย
Policy Forum จัดการน้ำรับมือโลกผันผวนทิศทางเดียวกันว่าต่อจากนี้ไปความต้องการใช้น้ำจะเพิ่มขึ้นหากหลายภาคส่วนไม่ปรับตัวลดการใช้น้ำอาจส่งผลให้ขาดสมดุลน้ำเหลือน้ำใช้ไม่เพียงพอในอนาคตกระทบต่อเศรษฐกิจไม่เดินหน้านอกจากการเสนอให้เปิดพื้นที่ปลอดภัยเพื่อรับฟังแลกเปลี่ยนความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผ่านกระบวนการทางสังคมสู่การจัดทำข้อเสนอแนะการแก้ไขปัญหาการวางแผนดำเนินการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำยังมีความพยายามชูนวัตกรรม 4 ด้านเพื่อหาทางออกนี้ 1 คือการใช้ AI เทคโนโลยีบริหารจัดการเขื่อนในลุ่มน้ำเจ้าพระยา
การเปิดปิดน้ำการระบายน้ำในเขื่อนหลักเนี่ยผลกระทบเนี่ยลงมาข้างล่างหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ใช้น้ำ ก็ควรจะรู้ข้อมูลตรงนี้ด้วยว่าเขาเปิดน้ำระบายลงมาเท่าไหร่นะครับกรมชลประทานหน่วยงานเกษตรต่างๆเนี่ยวางแผนการใช้น้ำอย่างไรนะครับคุณจะปลูกข้าวได้กี่รอบคุณจะปลูกพืชใช้น้ำน้อย ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอิงเข้ากับระบบชลประทานที่จะจ่ายน้ำลงมาฉะนั้นการแชร์ข้อมูลเนี่ยก็อยากให้ทางรัฐบาลสนับสนุนว่าเมื่อเรามีข้อมูลอย่างนี้แล้วเนี่ย แชร์ได้ไหมนะครับเอาข้อมูลที่ได้เนี่ยมาแชร์นี่สองส่วนนะครับคือคุณมีข้อมูลคุณเอาเข้ามาเรามีข้อมูลเราส่งเข้าไปแชร์กันอยู่ในกลุ่มนะครับ
ด้านที่ 2 คือการใช้ 3RS เทคโนโลยีจัดการน้ำ EEC ภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการที่ถือเป็นจุดสำคัญซึ่งช่วยลดการใช้น้ำในภาคตะวันออกได้
ภาครัฐเนี่ยก็ควรที่จะผลักดันให้เอกชนมีระบบ 3R+ นะคะมีมาตรการสนับสนุนเป็นแรงจูงใจอย่างเช่นการลดภาษีนะคะแล้วก็ช่วยออกเงินบางส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมเล็กๆที่ไม่มีกำลังที่จะทำได้ด้วยตัวเองค่ะ
ก็คือเราต้องไปคุยว่า ภาคอุตสาหกรรมปัจจุบันลดได้กี่เปอร์เซ็นต์พยายามไปลดพยายามไปเชิญชวนพยายามหา ร่างกฎหมายที่จะแบบถ้าคุณประหยัดน้ำ 10% เราให้ incentive อย่างเงี้ยครับหรือว่าการ สร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนภาคประชาชน
ส่วนนวัตกรรม GIS คือด้านที่ 3 ที่ต้องการนำเทคโนโลยีมาจัดทำฐานข้อมูลต้นทุนและความต้องการใช้น้ำนอกเขตชลประทานถือเป็นนวัตกรรมที่เข้าถึงระดับชุมชนได้ดีและมีข้อเสนอที่น่าสนใจ
ในส่วนของการเก็บข้อมูลคือคนที่อยู่กับปัญหา คือคนที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำนะครับน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ โดย จะมีผู้นำชุมชนนะครับอสมหรือแม้กระทั่งกลุ่มเด็กเยาวชนเนี่ยมาช่วยกัน
กระบวนการที่มันจะสร้างการมีส่วนร่วมเนี่ยในลำดับขั้นต่อไป ตัวนี้มันจะเป็นตัว driving force ที่สำคัญก็คือ 1 มันต้องใช้ area base เนี่ยเป็นฐานที่มั่น แล้วก็งานชิ้นนี้มันลงไปที่ชุมชน แต่กำลังเพาะบ่มชุมชนให้มีความฉลาด และมีความแหลมคม อันที่2เนี่ยมันเห็นเรื่องของการต้องไป support เรื่องของการยกระดับ Geo Social Map ซึ่งมหาดไทยก็ทำแล้ว นครปฐมกับสมุทรสงครามเนี่ยนำร่องไปไกลแล้ว ดังนั้นกระบวนการเหล่านี้มีความสำคัญก็คือรัฐต้องสนับสนุนโครงการเหล่านี้ลงไปที่อปท.
สุดท้ายคือการใช้เซ็นเซอร์เทคโนโลยีจัดการน้ำในเขตชลประทาน โครงการท่อทองแดง ถือเป็นการใช้เทคโนโลยีสร้างการมีส่วนร่วมลดความขัดแย้งได้ดี นักวิจัยภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช.ในโครงการการจัดกระบวนการห้องปฏิบัติการทางสังคม Social Lab Workshop ยังมีข้อเสนอเชิงนโยบายหลายด้านต่อรัฐบาล ที่อยากเห็นการสร้างความคุ้มค่าด้านน้ำผ่านนวัตกรรม แต่ต้องอาศัยการตัดสินใจครั้งใหญ่จากรัฐบาล ไม่เช่นนั้นอาจไปไม่ถึงฝัน
เราควรที่จะให้วาระเนี้ยมันลงไประดับจังหวัด เป็นวาระของจังหวัดเลย เป็นวาระที่ทุกคนจะต้องเข้ามาร่วมกัน บางทีเรามองเป็นภาพนโยบายประเทศไทยอย่างเงี้ยมันไม่ชัดเจนเนาะแต่ถ้าเราลงในภาพของวาระของจังหวัด มีความสอดคล้องกับบริบทของแต่ละจังหวัด ซึ่งอาจจะอย่างที่นำเรียนเบื้องต้น เหตุผลของการประหยัดน้ำการใช้น้ำซ้ำของ EEC อาจจะต่างจากลุ่มเจ้าพระยาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละจังหวัดมีบริบทที่ต่างกัน แต่ถ้าเราสามารถผลักดันนโยบายให้มันลงระดับท้องถิ่นถึงระดับจังหวัดได้ จะช่วยให้ระยะห่างระหว่างนโยบายที่อยู่ด้านบนเนี่ยกับพื้นที่เนี่ยมันผนวกเข้าใกล้กันมากขึ้น
อันหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือการเห็นข้อมูลร่วมกัน จริงๆแล้วอันนี้คือเรื่องของการเป็นหลักของการจัดการภัยพิบัติประเภทหนึ่งนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า everyone seeing ความหมายคือเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับภัยเนี่ยขึ้นไปให้หมด แล้วให้ทุกคนเห็นร่วมกัน แล้วแต่ละคนมีประสบการณ์ต่างกัน ก็จะช่วยในการตัดสินใจได้ทั้งหมด
สำหรับกระบวนการรับรู้ของสังคมผ่านงานวิจัยต่างๆ พร้อมด้วยข้อสรุปจากการระดมความคิดเห็น เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำแล้ง น้ำท่วม และวิกฤตขาดแคลนน้ำ รวมทั้งการสร้างนวัตกรรม จะจัดทำเป็นข้อเสนอส่งถึงมือรัฐบาล เพื่อใช้วางแผนดำเนินการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำต่อไป